ที่ของพวกเราทุกๆคนตลอดไป จะได้มีมาต่อไปภายข้างหน้าทุกๆคนแน่นอนไม่ต้องสงสัย แต่บุคคลผู้ใดเป็นผู้ตั้งใจสะสมความดีของตน ฝักใฝ่ในบัณฑิตตลอดไปเป็นนิจ บุคคลนั้นนานๆจึงค่อยได้ไปนรกเป็นครั้ง มีแต่เรื่องท่องเที่ยวไปสู่สวรรค์มาเป็นมนุษย์ เที่ยวเกิดเที่ยวตายจะในโลกตลอดไป บุคคลใดไม่ฝักใฝ่ เอาตามความพอใจความคิดอ่านต้องการปรารถนาอะไรก็ทำไปตามความพอใจ ใช้ร่างกายอันนี้ไปตามเรื่อง บุคคลเช่นนี้แปลว่าหน้าที่ต้องไปนรกมากกว่าไป